กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กับผมนายพิทักษ์ทวีแสง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ขออนุญาตนำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาเพศวิถีศึกษาในสถานศึกษาของโรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ โดยก่อนอื่นขออนุญาตเท้าความถึงพระราชบัญญัติการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยในมาตรา ห้า ระบุว่าวัยรุ่นมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจด้วยตนเอง และมีสิทธิ์ได้รับข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ได้รับการบริการอนามัย การเจริญพันธุ์ ได้รับการรักษาความลับและความเป็นส่วนตัว ได้รับการจัดสวัสดิการสังคมอย่างเสมอภาคและไม่ถูกเลือกปฏิบัติ และได้รับสิทธิอื่นใดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ตามพรบนี้อย่างถูกต้องครบถ้วนและเพียงพอ ในมาตราที่ หก ระบุว่าให้สถานศึกษาดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โดยข้อ หนึ่ง จัดให้มีการเรียนการสอนเรื่องเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนหรือนักศึกษา ข้อ สอง จัดหาและพัฒนาครูและบุคลากรทางศึกษาให้สามารถสอนเพศวิถีศึกษาและให้คำปรึกษาในเรื่องการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นแก่นักเรียนหรือนักศึกษา ข้อ สาม จัดให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและคุ้มครองนักเรียนหรือนักศึกษาซึ่งตั้งครรภ์ให้ได้รับการศึกษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสมและต่อเนื่อง รวมทั้งจัดให้มีการระบบส่งต่อให้ได้รับการบริการอนามัย การเจริญพันธุ์ และการจัดสวัสดิการสังคมอย่างเหมาะสม ในมาตราที่ เจ็ด ให้สถานศึกษาดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โดยข้อ หนึ่ง ให้ข้อมูลข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น แก่ผู้รับบริการซึ่งเป็นวัยรุ่นอย่างถูกต้องครบถ้วนและเพียงพอ ข้อ สอง จัดให้มีบริการให้คำปรึกษาและบริการอนามัยการเจริญพันธุ์ที่ได้มาตรฐานสำหรับผู้รับบริการซึ่งเป็นวัยรุ่น และสอดคล้องกับสิทธิตามมาตรา ห้า รวมทั้งจัดให้มีระบบการส่งต่อให้ได้รับการจัดสวัสดิการทางสังคมอย่างเหมาะสม จากสามมาตราที่นำมาชี้ให้เห็นนี้ ล้วนเป็นวิธีปฏิบัติที่สถานศึกษาจะต้องดำเนินการ โดยโรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก เรามีครูและบุคลากรทางการศึกษาเพียง สิบหก คน แต่ก็ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้อย่างชัดเจนและถูกต้อง โดยได้มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการส่งครูเข้ารับการอบรมในหลักสูตรเพศวิถีศึกษา ผ่านการทดสอบได้รับเกียรติบัตรรับรองคิดเป็นร้อยละห้าสิบ ซึ่งประกอบไปด้วยคุณครูวีระเดชมาแพทย์ คุณครูธนวิทย์แสงราม คุณครูวิภาพรวิเศษวงศา คุณครูลำจวนศรีงาม คุณครูชัยณรงค์แสงอุทัย คุณครูสัสิการสอนศรี นอกจากนี้ที่คุณครูได้รับการพัฒนาในเรื่องของการอบรมแล้ว ก็ยังมีการแต่งตั้งให้มีผู้รับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนวิชาเพศวิถีศึกษาอย่างชัดเจน เช่นได้มอบหมายให้คุณครูชัยณรงค์แสงอุทัย สอนวิชาเพศวิถีศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ให้คุณครูวีระเดชมาแพทย์ สอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่วนคุณครูท่านอื่นๆ ก็ได้ให้บูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เข้ากับวิชาที่ตนเองสอน โดยได้มอบหมายให้กลุ่มบริหารวิชาการได้กำกับนิเทศติดตามและจัดกระบวนการการเรียนการสอน โดยจัดให้มีโครงสร้าง จัดให้มีหน่วยการเรียนรู้ แผนการสอนรายชั่วโมง กิจกรรมชุมนุมเพศวิถีศึกษา กิจกรรมชมรม To be Number One ให้ครบตามเป้าหมายของหลักสูตร ในด้านของกระบวนการนิเทศติดตามนั้น ทางโรงเรียนทัพโพพัฒนวิทย์ของเราได้จัดให้มีการนิเทศอย่างต่อเนื่องทั้งภายในและภายนอก ในระดับของภายนอก โรงเรียนทัพโพพัฒนวิทย์ของเราได้รับการนิเทศติดตามการจัดกระบวนการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยขบวนการเปิดชั้นเรียน Lesson Study เน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้สื่อรูปแบบการสอนที่หลากหลาย เช่น วิดีทัศน์ เกม ภาพ บัตรคำ บทบาทสมมติ ทำให้ผู้เรียนไม่เบื่อ และมีความสนใจที่จะใฝ่เรียนรู้ อีกทั้งยังได้มีการมอบหมายให้คุณครูแต่ละคน ได้มีการวางแผนข้อมูลในการพัฒนาตนเอง เช่น ได้มีการจัดทำ ไอ ดี Plan โดยจะต้องมีการพัฒนาการในเรื่องของความรู้เรื่องเพศวิถีศึกษาด้วย เพื่อให้ครูมีความรู้ที่จะจัดการเรียนการรู้ จัดการเรียนการสอนได้ถูกต้องและเหมาะสมกับผู้เรียน
สวัสดีครับ ผมคุณครูธนวิทย์แสงราม รับผิดชอบงานวิชาการ ขอรายงานข้อมูลการจัดการเรียนการสอน วิชาเพศวิถีศึกษา ในโรงเรียนให้ทราบว่า เราจัดในลักษณะกิจกรรมบูรณาการ ไม่จัดเป็นวิชาใดวิชาหนึ่ง หรือวิชาเฉพาะ แต่จะเอาเนื้อหาสาระที่ได้จากมูลนิธิ Path to Health ที่คณะครูได้อบรมผ่านช่องทางออนไลน์จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมงด้วยกัน จำนวน แปด หน่วยการเรียน เอามาจัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน แปด ชั่วโมงต่อภาคเรียน ซึ่งในหนึ่งปีการศึกษา เราก็จัดครอบคลุมทั้งสิ้น สิบหก ชั่วโมง โดย จัดให้เรียนครบทุกห้องเรียน มีการจัดทำตารางเรียนตารางสอน ให้ควบคู่กับวิชาที่สามารถนำไปบูรณาการได้ ขอเรียนว่าการจัดการเรียนการสอนมีรูปแบบที่ชัดเจน มีวิธีการกระบวนการวัดประเมินผลตามสภาพจริง ถึงแม้ว่าในวิชานี้นะครับ จะไม่มีการนับหน่วยกิต แต่เป้าหมายของวิชานี้ก็คือการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โดยเฉพาะวัยเรียน หากมีการตั้งครรภ์ถือว่าการเรียนการสอนนะครับ ในวิชานี้ ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ โดยทั้งตัวผู้เรียนผู้สอนนะครับ หรือแม้การออกแบบหลักสูตรการเรียนการสอน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการพัฒนา นักเรียนเป็นการให้ความรู้สามารถนำไปปฏิบัติหรือป้องกันตัวเองนะครับ จากภาวะอย่างเช่นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ ซึ่งโรงเรียนเรานะครับ ไม่มีนักเรียนที่ตั้งครรภ์เลย นับตั้งแต่มีการสอนวิชาเพศวิถี อย่างจริงจัง ในฐานะที่เป็นวิชาการโรงเรียน ก็อยากจะบอกว่า วิชาเพศวิถีศึกษานี้ เป็นอีกวิชาหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด จะต้องให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ เพราะเป็นหลักสูตรที่ สร้างประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียน ให้รู้จักการป้องกันตัวเอง ให้รู้จักการวางแผนการมีครอบครัว หากทางโรงเรียนมีจำนวนครูมากขึ้น ก็อยากจะจัดเป็นวิชาเพิ่มเติม เพื่อจะเป็นการจัดการเรียนการสอน ที่ยั่งยืนต่อไปขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม ครูโดนะฮะ หรือคุณครูชัยณรงค์แสงอุทัยนะครับ การจัดการเรียนการสอนของเพศวิถีได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ในการจัดการเรียนการสอน ใน วิชาเพศวิถีนะฮะ โดยตัวผมนะครับ ได้เข้ารับการอบรมออนไลน์เพศวิถีศึกษานะฮะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ และก็ได้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนได้รับรู้ในหัวข้อต่างๆในการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ หลังจากที่อบรมแล้วนะฮะ ก็ได้ลองนำมาปฏิบัติจริงในการสอน ผลที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ นักเรียนมีความเข้าใจหรือมีทัศนคติในเรื่องเพศที่ดีขึ้น
ผมครูวีระเดชมาแพทย์ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการพิทักษ์ทวีแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าโพพัฒนวิทย์ ให้ทำการสอนเพศวิถี เพศวิถีศึกษานะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ สืบเนื่องจากว่าผม ได้ผ่านการอบรม เพศวิถีนะครับทางระบบออนไลน์ ได้ผ่าน ได้เกียรติบัตรนะครับลงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็หลังจากได้ผ่านการอบรมแล้ว ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ วันนะครับ ท่าน ศึกษานิเทศ ดนัยคำผุยนะครับ ท่านก็ได้ออกมาประเมินนะครับว่าการจัดการเรียนการสอน เพศวิถีศึกษาในโรงเรียนท่าโพพัฒนวิทย์นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าความก้าวหน้าในรายวิชานี้ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ หลักสูตรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ
หนูชื่อนางสาวพรณภาสุโภค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ได้เรียนวิชาเพศวิถีศึกษาแล้ว รู้สึกว่าเป็นวิชาที่ดีทำให้รู้จักกับทักษะต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น การปฏิเสธคำขอจากแฟนค่ะ เราจะเราจะต้องอธิบายถึงคำขอนั้นว่าจะส่งผลอย่างไรกับตัวเราค่ะการสวมถุงยางอนามัย การทายาฉุกเฉิน การนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดค่ะ
หนูชื่อนางสาวปรดาคุณสิริ เรียนอยู่ชั้นม ห้า ได้เรียนวิชาเพศวิถีศึกษา รู้สึกว่าเป็นวิชาที่ดี ทำให้รู้จักทักษะต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การปฏิเสธคำขอจากแฟน เราจะต้องอธิบายถึงความประพฤตินั้น ว่าจะส่งผลอย่างไรค่ะ
ฉัน นางพันงาพุจีต ได้รู้ได้ทราบว่าโรงเรียนจัดการสอนวิชาเพศวิถี ก็นับว่าเป็นเรื่องดี ทำให้นักเรียนเกิดความรู้ไม่ต้องสงสัย ที่บ้านก็ไม่ค่อยจะพูดเรื่องนี้ ถือว่าโรงเรียนสอนให้เด็กรู้จักวางแผนการมีครอบครัว ก็อยากให้สอนต่อไปตลอด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิการสอนศรีนะคะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ หลังจากที่ได้ผ่านการอบรม ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเพศวิถีศึกษามากขึ้นนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับรายวิชาภาษาไทยที่ตนเองสอนได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคำสุภาษิตสอนหญิงนะคะ แล้วก็การแต่งคำประพันธ์นะคะ ที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับเพศศึกษานะคะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะคะ เรื่องเพศกับเนื้อหาวิชาภาษาไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ
โรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ของเราได้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างสมบูรณ์แบบ โดยได้มีการบริหารจัดการเกี่ยวกับข้อมูลนักเรียน ข้อมูลความยากจน ความขาดแคลน ปัญหาความประพฤติและพฤติกรรมของนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนเราได้มีการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประชุมชั้นเรียน มีการเลือกสรรผู้ปกครองเพื่อกิจกรรมเครือข่ายผู้ปกครองตลอดทั้งปี และเครือข่ายส่งเสริมสุขภาพลงของโรงเรียนส่งเสริมของสถานศึกษา และโรงเรียนในเครือข่าย โดยมีกิจกรรมเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของโครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียน โครงการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลทับใหญ่ วัดคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งเราได้มีการประชุมและก็ปรึกษาหารือ ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนตำบลทับใหญ่ ได้จัดสรรงบประมาณจัดกิจกรรมให้เราอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และกองทุนประกันสุขภาพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับใหญ่ ก็ได้มีการจัดอบรมให้กับนักเรียนของเราเป็นประจำทุกปี และมีการจัดส่งเสริมกระบวนการ สื่อสร้างสรรค์ ในเรื่องของการป้องกันปัญหายาเสพติด และการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ให้กับพวกเราเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ทั้งทั้งสองภาคเรียน โดยในกระบวนการจัดการเรียนการสอนวิชาเพศวิถีศึกษาของเรานั้นได้ผลเป็นอย่างดียิ่ง นับเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง ตั้งแต่ที่กระผมได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาอย่างจริงจัง ส่งผลให้นักเรียนของเราไม่มีการตั้งครรภ์เลยสักคน และส่งผลให้ระบบดูแลช่วยเหลือของนักเรียนของเราได้ประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่ง โดยได้รับรางวัล Best Practice ในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศโอเบกอวอร์ดในเรื่องของกระบวนการการจัดกิจกรรมการเรียนสอนทางไกลผ่านดาวเทียมในระบบ ดี แอล ที วี ทั้งประเภทสถานศึกษา และประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัล Best Practice ในเรื่องของระบบประกันคุณภาพภายใน และระบบดูแลของนักเรียนพิการเรียนรู้ ของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกปี ส่งผลให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ได้ให้ความร่วมมือและการจัดกิจกรรมกับพวกเราเป็นอย่างดียิ่ง สุดท้ายนี้กับผมต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลทับใหญ่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะดูแลและช่วยเหลือนักเรียนของพวกเราทุกคน ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต และเรียนรู้และจบการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างเต็มที่และสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องกราบขอบพระคุณมาไว้ณโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ